ร่างพรบแรงงานอิสระคุ้มครองแรงงานจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆก็มีแรงงานจำนวนไม่น้อยที่ออกมาคัดค้านร่างพรบฉบับนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ชวนมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ใน The Active Explainer เรื่องซับซ้อนแค่ไหนก็เข้าใจได้ในคลิปเดียว ก่อนอื่นเราลองมาทำความเข้าใจเป้าหมายของร่างพรบฉบับนี้กันก่อนค่ะ ร่างกฎหมายฉบับนี้กระทรวงแรงงานผลักดันขึ้นมาโดยกำหนดกลไกคุ้มครองแรงงานแพลตฟอร์มแยกออกจากพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 ซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็มองว่าไทยมีแรงงานกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้มีสถานะเป็นลูกจ้างตามกฎหมายแรงงาน เช่น แรงงานแพลตฟอร์ม ไรเดอร์ แรงงานฟรีแลนซ์ และประกอบอาชีพอิสระต่างๆ ในบันทึกหลักการและเหตุผลประกอบร่างกฎหมายฉบับนี้ ระบุว่าปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายที่เอื้อต่อการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระเป็นการเฉพาะ ทำให้แรงงานอิสระไม่สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการทำงานหรือการประกอบอาชีพ ความปลอดภัยในการทำงาน หลักประกันทางสังคม และการรวมตัวในการจัดตั้งองค์กรแรงงานอิสระ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการทำงาน สมควรมีกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ เพื่อให้แรงงานอิสระได้รับความคุ้มครอง ด้านความปลอดภัย และอาชีวอนามัยในการทำงาน ได้รับรายได้ที่เป็นธรรมและเพียงพอต่อการดำรงชีพ มีหลักประกันทางสังคมที่เหมาะสม สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยสะดวกรวดเร็ว และไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงเกินสมควร รวมทั้งส่งเสริมเสรีภาพในการรวมตัวกัน จัดตั้งและดำเนินกิจการองค์กรแรงงานอิสระ องค์กรผู้ประกอบธุรกิจ และสภาองค์การผู้ประกอบธุรกิจ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้น แม้กระทรวงแรงงานจะมองว่ากลไกนี้เป็นกลไกที่ดีที่จะมอบให้กับแรงงานนะคะ แต่ทางฝั่งแรงงานกลับไม่คิดแบบนั้นนะคะ เพราะมีแรงงานบางส่วนที่ออกมาคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้ โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานแพลตฟอร์ม เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา ภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนด้านสิทธิแรงงาน ได้ยื่นหนังสือคัดค้านที่พรรคภูมิใจไทย เนื่องจากในขณะนั้นรัฐมนตรีแรงงานสังกัดอยู่ในพรรคนี้ ส่วนเหตุผลหลักที่ออกมาคัดค้าน เนื่องจากกังวลว่าร่างกฎหมายนี้ให้นิยามแรงงานแพลตฟอร์มเป็นแรงงานกึ่งอิสระ ซึ่งทำให้แรงงานกลุ่มนี้เข้าไม่ถึงการคุ้มครองตามพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 รวมถึงร่างกฎหมายฉบับที่กระทรวงแรงงานกำลังผลักดันอยู่ อาจไปลดทอนอำนาจของแรงงานหรือเปล่า ข้อเรียกร้องของกลุ่มแรงงานอาทิสหภาพคนทำงาน กลุ่มไรเดอร์ และเครือข่ายอื่นๆที่ออกมาคัดค้านมีดังนี้ค่ะ 1. ขอให้ยุติการผลักดันร่างพรบแรงงานอิสระ 2. ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกประกาศกฎกระทรวงเพื่อรับรองสถานะคนทำงานแพลตฟอร์มเป็นลูกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 3. ให้ประกันสิทธิการเข้าถึงประกันสังคมตามมาตรา 33 กองทุนเงินทดแทนและสวัสดิการพื้นฐานอื่นๆ 4. สนับสนุนสิทธิการรวมกลุ่มและการเจรจาต่อรองอย่างเสรีตามอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 87 และฉบับที่ 98 และ 5. การกำหนดค่าจ้างต้องไม่ต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำต่อชั่วโมง ต้องมีมาตรการป้องกันการทำงานเกินเวลาโดยไม่ได้รับค่าชดเชย และต้องกำกับไม่ให้เปลี่ยนค่าจ้างหรือเงื่อนไขโดยพลการ นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดอีกหลายอย่างที่ทำให้ร่างกฎหมายฉบับนี้อาจไม่ตอบโจทย์กับตัวแรงงานค่ะ อย่างแรกคือการนิยามว่าแรงงานแพลตฟอร์มเป็นแรงงานกึ่งอิสระ โดยนิยามของแรงงานกึ่งอิสระตามร่างกฎหมายในมาตรา 10 กำหนดว่าผู้ซึ่งมิใช่ลูกจ้างตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และเป็นผู้ประกอบอาชีพที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ ข้อ 1 รับจ้างหรือให้บริการขนส่งคนโดยสาร สิ่งของหรืออาหาร ทำความสะอาดหรือบริการอื่นๆ ซึ่งยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการให้บริการตามที่ผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลกำหนดไว้ โดยได้รับค่าตอบแทนผ่านผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัล ข้อ 2 รับจ้างหรือให้บริการตามข้อ 1 ซึ่งยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการให้บริการตามที่ผู้ประกอบธุรกิจ ซึ่งไม่ใช่ผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลกำหนดไว้ โดยได้รับค่าตอบแทนผ่านผู้ประกอบธุรกิจนั้น อย่างที่ 2 สิทธิในการรวมตัวที่ร่างกฎหมายนี้อาจไม่สอดคล้องกับตามหลักเกณฑ์ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO เช่น ไรเดอร์ วินมอเตอร์ไซค์ หรือคนขับรถแท็กซี่ ILO มองว่าอาชีพเหล่านี้ควรจะเป็นกลุ่มอาชีพเดียวกัน แต่ทางกระทรวงแรงงานกลับแยกอาชีพเหล่านี้เป็นคนละกลุ่ม วินมอเตอร์ไซค์ คนขับแท็กซี่ ไปรวมกันเป็นแรงงานอิสระ เช่นเดียวกับแม่ค้า พ่อค้า ฟรีแลนซ์ ส่วนไรเดอร์ไปรวมเป็นแรงงานกึ่งอิสระ ร่วมกับแรงงานแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ตัวกฎหมายแรงงานอิสระกำหนดด้วยว่าแรงงานอิสระที่ต้องการตั้งองค์กรผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ จะต้องมีสมาชิก 5 คนขึ้นไป และหากต้องการจัดตั้งสภาองค์กรผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ จะต้องรวมองค์กรอย่างน้อย 15 องค์กรขึ้นไป ส่วนผู้ประกอบวิชาชีพกึ่งอิสระ ถ้าต้องการจัดตั้งองค์กรผู้ประกอบวิชาชีพกึ่งอิสระ ต้องมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 15 คน และหากต้องการจัดตั้งเป็นสภาองค์กรผู้ประกอบวิชาชีพกึ่งอิสระ ต้องรวมกันอย่างน้อย 15 องค์กรขึ้นไป ซึ่งกฎเกณฑ์เหล่านี้อาจทำให้การรวมตัวของแรงงานยากขึ้น และแต่ละอาชีพก็มีศักยภาพในการรวมตัวที่ไม่เท่ากัน อย่างที่ 3 คณะกรรมการที่สามารถตัดสินในนโยบายเกี่ยวกับแรงงานอิสระ อาจมีการให้อำนาจฝ่ายข้าราชการมากเกินไป จนทำให้เสียงของนายจ้างและคนทำงานถูกละเลย สะท้อนได้จากสัดส่วนของคณะกรรมการทั้งหมด 28 คน ซึ่งแบ่งเป็นภาครัฐ 10-16 คน นายจ้างธุรกิจแพลตฟอร์ม 4 คน และแรงงาน 8 คน ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่ามาก และอย่างสุดท้าย การตั้งกองทุนส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ ซึ่งจะทำให้แรงงานสามารถกู้เงินประกอบอาชีพ และใช้การดำรงชีวิตได้ และมีการประกันคุ้มครองสิทธิประโยชน์อื่นๆ แต่นายจ้างไม่ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนนี้ ซึ่งก็ทำให้มีเพียงแรงงานเท่านั้นที่ต้องจ่าย โดยแรงงานอิสระจ่ายเงินสมาชิกรายปีตามหลักเกณฑ์ในกฎกระทรวง แต่ต้องไม่เกิน 720 บาทต่อปี ส่วนแรงงานกึ่งอิสระจะถูกบังคับจ่ายเงินสะสมเข้ากองทุนร้อยละ 3 ของค่าตอบแทนที่ได้รับแต่ละครั้ง และนี่ก็คือร่างกฎหมายแรงงานอิสระที่ทางกระทรวงแรงงานอยากมอบให้กับพี่น้องแรงงานค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนรอเข้าสู่ที่ประชุมครม.แต่ก็ยังเหลืออีกหลายด่านนะคะ กว่าจะมาเป็นกฎหมายที่บังคับใช้กัน ถ้าภาครัฐเห็นความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของพี่น้องแรงงานจริง บางทีก็ควรนำข้อเสนอเหล่านี้มาพิจารณา เพื่อให้กฎหมายฉบับนี้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องแรงงานทุกคนค่ะ